สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะจ้าสบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง
สบายดีป้าลุงพอกับช่องน้องเมฆป้าลุง
ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศมันนี่กับพ่อกับซองน้องเม็ดพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคย
แม่
น้องเม็ดมาเมือง
เข้ามาในเมืองอีกแล้วป้าลุงมื้อนี้
เข้ามาในเมือง
เขามาซื้อเครื่องก่อนป้าลุง
ซื้อเครื่องเขาโรงเรียน
แม่
นั่นเกี่ยมแล้ว เกี่ยมแล้วปะลุงเอ้ยเกี่ยมเขาโรงเรียนแล้ว ก็เลยน้องเม็ดก็เลยมาซื้อเครื่อง
เดี๋ยวหอบคอ พอดีป่ะ อยู่แล้วพอดี นั่นแหละเดี๋ยวหอบคอใส่เรื่องมันยังได้ใส่แอล แถบดูทางเลิกดู เออแม่ตัดให้ก็ได้แต่ว่าแม่ว่าพอดีเผื่อบัดเฮานุ่งสูง เดี๋ยวหอบใส่คอเจ้า
หอมใส่คอมันดูถึงบ่ ฮะ บ่ถึง
คือพอดีหา
ฮะ
คือพอดีหา
พอดีหัดเบอร์ยังเนี่ย
เบอร์28
แหละคือบ่เอา29
27ขึ้น
27
27บ่ลูก เบิ่งแม่เอาอันเสือกมันแขวน แอลเจ้าดู ยันเจ้าขี้ขานใส่อันถ่ายจะเบอร์ใหญ่ได้แม่เอาให้มัน ประมาณนี้
นะคะเพิ่นแทะให้
เดี๋ยวให้เอาเบอร์29ให้
หนักไปนิดนึง
มันหัดแล้วมัน27นะ งาน เพราะว่ามันหนังมันสิเข่งเด้คันถามมันหัด มาซื้อสองซื้อเสือ
เดี๋ยวนั้นไปลงเมื่อวานนี้น้องคิดกับน้องนิดมาเมื่อวาน
แม่น ว่านนี่น้องคิดกับน้องเน็ตมา
ซื้อเครื่องไว้
ก็มาซื้ออยู่ห้านนี่แหละ
ซื้อเครื่องไว้ไปของเงินมื้ออื่นไป
แม่น
อันบักหลาเสื้อขาวก็แขนยาวหรือแขนสั้น
เอาทำยาวขึ้น
เพราะว่า
เมื่อวานนี่พาน้องเน็ตกับน้องคิดมาหักแม่ตาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเขาเจ้า ในห้านใกล้นี่เพิ่นเปิดตู้ก็เลยถ่ายบ่ได้
เสื้อของพวก
มานี่เพิ่นบ่ได้ถ่ายแล้วก็เลย
แขนนุ่งน่ะมันจะงาม
เอาเบิก
เพราะว่า แม่ แต่ต้องใส่ขา
เอาเบิกมันนั่นก็
แม่เบิ่งให้ 36ลูกที่นุ่งได้บ่
น้องเม็ดกำลังเลือกนี่
ซุบโหลดลูกซุบโหลด แม่ว่า36พอดีจ้ะ หากเราเป็นกระโตกับลูกชายของอันนี้ลูกชายของสูง
แม่น
แล้วมันก็ คันพอดีเลยแม่ก็สิเอาแต่แขนยาวมาให้เจ้าเด้อสองตัวบ่สูง
เลย
โดยสองตัว
แม่สิเอาสีขาวกับสีดำให้นะ เพราะว่าถ้าสีดำหลายมันก็สิ
น้องเม็ดกำลังสิเลือกกำลังสิลองเสื้อ
ลองเบิ่งก็ได้
ลองเบิ่ง
เลือกพอดีแล้วติดดูลูก แขนน่ะพอดีคันใหญ่กว่านี้แล้วเหน็บในแล้วมันจะกุม
แม่ตาเพิ่นเลือกเครื่องให้หนูน้อยเพิ่นไว้
แม่น ชุดเท่าได้นั่นนะ
เออตัวใจ
ชุดละ30
ชุดละ
30,000
ชุดละ30,000มันตกอยู่
80 บาท
80 บาทแล้ว เพิ่นไว้
แพงเลย
แพงขนาด
แม่
เอาตัวชุดละ20,000ให้น้องพะโซ
แพง
ยาวโพดได้อตัวนี้ ยาวโพด
ฮะ
แม่
ไม่ยาวโอ้ยยาวแล้ว
แม่
น้ำมือคือยาว
เลือกอยู่จักสิเอาแบบใดเพิ่นว่า เด้อป้าลุงพากันมาเลาะตลาดก็พากันมาหาเบิ่งเครื่อง
แม่น
ยังบ่ได้ป้าลุงเอ้ย แต่ก็ยังเลือกอยู่ป้าลุง
เลือกตัวนี้บ่
เด้ตลาดทางนี้ก็ป้าลุงเอ้ย หลายอยู่ ถ้าให้แม่ค้ามาให้เบิ่งอีกป้าลุง เบิ่งเครื่อง
น้องมิตรกำลังลองสูตรปะตา
ลองสูตรนะป้าลุง ขอบคุณป้าลุง
กำลังลองเสื้อขาว เสื้อแอลบ่เอาบ่ เสื้อแอลมีแล้ว
เสื้อแอลอยู่นี่มีแต่
แอลช่วงอย่างก็มีแต่แบบนี้
ใครได้หนังบ่ค่อยมีเด้อ
น้องมิตรลอง แต่ลองให้ป้าลุงเบิ่งซื่อๆ บ่เพิ่นบ่ได้ล็อกในดอก
ลองเบิ่งซื่อ
แม่น พอดีเลย
พอดีเลย
พอดี เอาภาพหน้าปกก่อน พอดีเลยคุณตา
เวลานั้นใส่ส่งนะ คันถ้าว่าเป็นใส่ผ้าใบแล้วลูกบ่ต้องจอดขาเด้อ มันจะงาม
โดย
ปึ้มนะเอาเมื่อพ่อแต่ว่านี่เนาะ
แม่นปึ้มได้แล้ว น้องมิตรก็สิเอาแต่ส่งกับเสื้อน่ะ
ถ่ายไหมถ่ายเครื่องให้
ก็ถ่าย อยู่เนี่ย
ได้สองสูตรลงไป
ได้สองสูตรน้องมิตรเอาสองสูตรมี
อืม
ส่งสองโตเสื้อสองโต
เอาแขนสั้นกับแขนยาว
แม่นเสื้อขาวเพิ่นก็เอาสองโตแขนสั้นกับแขนยาว
ส่งของ
อืม
โตเป็นสองสู เลือกรถเด้อ
ผู้จำราคาเท่าใด
ยังบ่ฮู้ราคา แต่เซิร์ฟเบิ่งซะก่อนนะจ๊ะ
อืม ลองมึงแหละบ่รู้ว่า
ลองมาก่อน สิ้นก็มีแต่พื้นงามๆ
อืม
นี่ก็มีลายก็มี
ส่งสองตัว
สองสิบฟ้า
สองตัวจักตัวละเท่าไหร่บ่
เดี๋ยวเด้อถ่ายกันแป๊บนึง ส่งเอาน้ำแต่280เด้อขาย320 280คูณ2
ส่งตัวละ300
280
280
แม่เพิ่นขายนะ320แต่เพิ่นลดให้เพราะว่าบ้านเนี่ยก็แม่ตาก็มาซื้อน้ำเพิ่น พาลูกสาวสองสาวก็มาซื้อน้ำเพิ่น
ตัวนี้ขึ้น
นั่นนี่ลงขึ้น
เสื้อขาว ยาว หนึ่งโต ยาวนั่นหนึ่งโตเอาน้ำแต่200
ซื้อเครื่องแล้วแหละป้าลุงเอ้ย
แม่
เบิดไป
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้ะ
เบิดไปอัน
1,100กับ 30 บาท
1,100 กับ 30 บาทป้าลุงเอ้ย
แม่
บัดนี้สิไปเลาะอันตลาดหั้น ขายอันของกินป้าลุงบัดนี้
เราซื้ออันเอื้อยถากซื้อแนวกิน
นั่นแหละ ซื้อหมักแตงต่อป้าลุงเอ้ย มาตามซื้อหมักแตงต่อบัดนี้ ปลาตัวปลาขอป้าลุงเอ้ยปลาซ่อน ปลาขอปลาซ่อนนี่แหละป้าลุงเด้ อือหือ ยังเป็นๆอยู่เลยป้าลุง ทางนี้เป็นกบทางนี้ป้าลุงเอ้ย กบ อืม ตัว กบมีแต่กบป้าลุงเอ้ยตัวนี้ เด้ตลาดครับป้าลุงแม่ตายังเลาะหาอยู่ เห็ดไข่ก็มีป้าลุงเด้อ เห็ดไข่
ไข่ล้วนๆไข่
เห็ดไข่ว่าซั่นป้าลุงเอ้ย หึ ปลาโถ่ เห็ดไข่โลละ 60,000 จ้า
พัน แล้วบ้านเฮาก็หาได้อยู่
มันแพงโพดป้าลุงเอ้ย โอ้ อันนี้เป็นเต่าป้าลุง เต่า ซื้อปลาหมึกป้าลุงเอ้ย มาซื้อปลาหมึก 2 โล 3 โลป้าลุง
โดย
เด้
เอามาใช่
เอาอีกโลนึง ถ้ามันได้โลก็เอา มันจะเพิ่มเนาะ
เอา
งามเลยมันแซ่บ
ซื้อปลาหมึกป้าลุงเอ้ย ซื้อน้องขีดกินเด้อป้าลุง
โล 3 โล 3
เด้อ ซื้อหลายอย่างอยู่ป้าลุง หิ้วจนมือกอง
3 ขีด 10,000 10 ปลาย
โดย นั่นแหละ หมาก็ซื้อ มาซื้อประจำนะพี่น้อง
แม่น
ขาประจำ ย่างจนฮอดมาเลยมาหมอเจ้า
45 รวมระเบิด 45 ตัวนี้ 45 ตัวนี้มัน 70
เด้อ ลุง สามถุง
ถุงใหญ่โลกว่า
โดย โลกว่า น้องมิตรซื้อ 45 ป้าลุงเอ้ย
แม่น ซื้อมาหาให้แม่น้องเคนกับสละ
แม่น มาฮอดนี้ก็น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปแล้วป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุงเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ แม่ตาขอฝากกดติดตามช่องแม่ตา แล้วก็ช่องน้องมิตร แล้วก็ช่องบ่าวต้านำเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมมาตลอด สบายดี
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ สบายดี